มาเรื่องแล้วครับพี่น้อง งานนี้บอกเลยว่า หน้าแตกหมอไม่รับเย็บ ใครที่กำลังกลัวว่าไทยจะโดนโลกรุมยำ เลิกกลัวได้เลยครับ ล่าสุดสื่อต่างประเทศแฉยับว่า คนที่โวยวายให้ไทยหยุดยิง มีแค่ทรัมป์มาเล และจีนเท่านั้นแหละครับ ส่วนประเทศอื่นทั่วโลก เงียบกริบ หรือบางชาติแอบเชียร์ไทยด้วยซ้ำ งานนี้มหาอำนาจดิ้นพล่าน ไม่ใช่เพราะห่วงกัมพูชานะครับ แต่เพราะกลัวเสียฟอร์มที่สั่งไทยไม่ได้ ไทยเราตัดสินใจได้ดีแล้วครับ ที่ไม่หยุดยิง เพราะเรากำลังสู้กับโจร เบื้องลึกเบื้องหลังคืออะไร เดี๋ยวคลิปนี้สันติจะมาเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อนี้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Property Expert Live ที่จะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเราคือเพื่อนกัน พบกับผมสันติเป็นพนักงานใหม่ของ Kim Property และเป็นลูกน้องอาจารย์ปุง ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องการเมืองโลกที่ดูเหมือนไกลตัว แต่จริงๆ แล้วมันสะท้อนความยิ่งใหญ่ของประเทศไทย ในแบบที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับ พี่น้องครับ ช่วงนี้ผมเห็นคอมเมนต์ในโซเชียลเยอะมาก ที่บอกว่า ตายแล้ว ไทยเราถล่มกัมพูชาหนักขนาดนี้ เดี๋ยวก็โดนคว่ำบาตรเหมือนรัสเซียหรอก หรือเดี๋ยว ยู เอ็น ก็ส่งทหารมาจัดการเรา บอกตรงนี้เลยนะครับว่า ตื่นตูมครับ ใจเย็นๆครับ สถานการณ์ของไทยกับรัสเซีย คนละเรื่องหนังคนละม้วน และเชื่อไหมครับว่า ในเวทีโลกตอนนี้ ไทยเราหล่อมากครับ เราไม่ได้เป็นผู้ร้ายในสายตาชาวโลกอย่างที่หลายคนกลัว แต่เรากำลังเล่นเกมการทูตที่เหนือชั้น จนมหาอำนาจต้องเกรงใจ ทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้ ไปดูความจริงข้อแรกกันครับ มา fact check กันชัดๆครับ จากข่าวต่างประเทศล่าสุด ประเทศที่ออกมาตะโกนเปล่าๆว่า ไทยหยุดยิงเดี๋ยวนี้นะ มีใครบ้าง มีแค่ สาม เจ้าครับ หนึ่ง คือสหรัฐ โดยเฉพาะโดนัลด์ทรัมป์ สอง คือจีน และ สาม คือมาเลเซีย ในฐานะประธานอาเซียนตามหน้าที่ แค่นั้นครับ จบข่าว แล้วประเทศอื่นล่ะ ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ เวียดนาม หรือกลุ่มสหภาพยุโรป เขาใช้ภาษาการทูตที่นุ่มนวลมากครับ คือใช้คำว่า ขอให้อดกลั้นคำนี้ในทางการทูตแปลว่า ใจเย็นๆนะพวกนาย ไม่ได้แปลว่าแกเป็นคนผิดนะครับ ไม่มีแถลงการฉบับไหนเลย ที่ประณามไทยว่าเป็นผู้รุกราน เหมือนที่เขาด่ารัสเซีย นี่แหละครับคือ keyword ถ้าเขาไม่ด่าว่าเราเป็นผู้รุกราน แปลว่าเขามองเราว่ากำลังป้องกันตัว หรือกำลังจัดการปัญหาภายในภูมิภาค ฉะนั้นเรื่องหลายคนตีโพยตีพายว่าไทยจะถูกคว่ำบาตรนั้น เกินจริงไปไกลครับ โลกไม่ได้รุมไทย แต่โลกกำลังจับตามองไทยด้วยความทึ่งครับ อย่างกรณียุโรปและญี่ปุ่นหน่อยครับ ที่เขาเงียบไม่ใช่เพราะเขาไม่รู้เรื่องนะครับ แต่เพราะเขารู้ดีว่ากัมพูชาคือศูนย์กลางอาชญากรรมไซเบอร์ และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกเงินประชาชนเขาไปมหาศาล การที่ไทยลุกขึ้นมาถล่มรังโจรพวกนี้ ลึกๆแล้วผู้นำชาติเหล่านี้แอบกดไลค์ให้เราด้วยซ้ำครับ เพราะเท่ากับว่าไทยกำลังช่วยกวาดล้างขยะโลกให้ฟรี โดยที่พวกเขาไม่ต้องเปลืองมือ แล้วเรื่องอะไรเขาจะมาประณามเราให้โง่ล่ะครับ ทีนี้คำถามคือแล้วทำไมทรัมป์กับจีนถึงต้องดิ้นพล่านขนาดนั้นคำตอบสั้นๆครับ เสียหน้าครับ มาดูที่โดนัลด์ทรัมป์ก่อน สื่ออย่าง Asia Times และ เอ็น วาย ที วิเคราะห์ตรงกันเลยครับว่า ทรัมป์แกโม้ไว้เยอะว่าเป็นนักดีลสันติภาพ แกหวังรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพครับ แกกล่าวว่าจะโชว์พาวว่าแค่แกยกหูโทรศัพท์กลิ้งเดียว ไทยกับกัมพูชาก็ต้องหยุดยิง แต่ปรากฏว่าไทยบอกไม่หยุดครับพี่ โอ้โห หน้าแตกสิครับ ทรัมป์เลยดูเหมือนเสือกระดาษที่สั่งใครไม่ได้ การที่แกออกมาโวยวายไม่ใช่เพราะแกสงสารคนกัมพูชาหรอกครับ แต่แกโกรธที่ไทยทำลายเครดิตความยิ่งใหญ่ของแกต่างหาก ลึกลงไปในมุมของโดนัลด์ทรัมป์ แกเป็นนักธุรกิจที่มองทุกอย่างเป็นดีลครับ แกคิดว่าไทยไม่ใช่ประเทศใหญ่ แค่เอาผลประโยชน์ล่อเดี๋ยวก็ยอม แต่รอบนี้แกเจอของจริงครับ ไทยเราแสดงให้เห็นว่า ศักดิ์ศรีของชาติซื้อไม่ได้ด้วยเงิน การที่ไทยกล้าปฏิเสธทรัมป์มันทำให้ภาพลักษณ์ลูกพี่ใหญ่ของแกสั่นคลอนครับ แกเลยต้องออกมาโวยวายเสียงดัง เพื่อกลบเกลื่อนความอับอายที่สั่งไทยไม่ได้ ก็แค่นั้นเองครับ ส่วนพี่ใหญ่จีน อันนี้หนักกว่า การมีสงครามเกิดขึ้นที่หน้าบ้าน ทั้งที่จีนแผ่อิทธิพลไว้เยอะมาก มันฟ้องชาวโลกว่าจีนไร้น้ำยาครับ คุมเด็กในสังกัดคือกัมพูชาก็ไม่ได้ คุมพี่ใหญ่ไทยก็ไม่อยู่ หรือแย่กว่านั้นคือ โลกอาจจะมองว่าจีนนั่นแหละ เป็นคนยุให้กัมพูชาป่วน ดังนั้นจีนเลยต้องรีบกดดันให้จบไวๆ เพื่อรักษาภาพลักษณ์ผู้ไกลเกลี่ย และพี่ใหญ่ผู้ใจดีของตัวเอง สรุปคือทั้งสองมหาอำนาจโวยวายเพื่อรักษาหน้าตัวเองล้วนๆ ไม่ได้เกี่ยวกับความถูกต้องอะไรเลยครับ แถมจีนนั้นนอกจากเรื่องเสียหน้าทางการทูตแล้ว ยังมีเรื่องเสียเครดิตอาวุธด้วยครับ ภาพที่รถถังจีน จรวดจีนที่กัมพูชาซื้อไป โดนอาวุธตะวันตกของไทยถล่มเละเทะ มันคือการดิสเครดิตสินค้าจีนครั้งใหญ่ที่สุด จีนเลยต้องรีบมาเบรกเกมครับ ไม่ใช่เพราะรักกัมพูชา แต่กลัวว่าขืนรบนานกว่านี้ ความลับอาวุธจะแตกแล้วจะขายไม่ออกครับ มาดูมุมของสื่อโลกบ้างครับ อันนี้น่าสนใจมาก พี่น้องลองไปอ่านพาดหัวข่าวของ Reuters บี บี ซี หรือ เอ็น วาย ที ดูนะครับ เวลาเขาพาดหัวข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาจะเขียนประมาณว่า ไทยใช้เครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ตอบโต้ หลังทหารไทยถูกโจมตี หรือไทยอ้างว่ากัมพูชาวางระเบิด ยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ใส่พลเรือนก่อน เห็นไหมครับ การเล่าเรื่องของเขาคือไทยตอบโต้ ไม่ใช่ไทยเริ่มก่อน นี่คือไฟเขียวจากสื่อโลกครับ เขากำลังบอกคนทั้งโลกว่า ไทยทำไปเพราะป้องกันตัว โลกเขารู้ไส้รู้พุงกัมพูชาดีครับ ว่าชอบเล่นสกปรก ยิงโรงพยาบาล ยิงชาวบ้าน การที่ไทยลุกขึ้นมาตบเกรียนครั้งนี้ สื่อโลกเขาก็เลยมองว่าเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล และเผลอๆลึกๆ เขาอาจจะเชียร์ให้ไทยจัดหนักด้วยซ้ำ เพราะกัมพูชาก็เป็นแหล่งสแกมเมอร์ที่สร้างความเดือดร้อนให้คนทั่วโลกเหมือนกัน สิ่งสำคัญที่ต้องเน้นย้ำคือ นี่ไม่ใช่สงครามระหว่างรัฐต่อรัฐแบบรัสเซียยูเครนนะครับ แต่มันคือปฏิบัติการปราบปรามโจร เพราะพฤติกรรมของทหารกัมพูชาที่ยิงโรงพยาบาล ยิงพลเรือน มันคือพฤติกรรมของผู้ก่อการร้ายครับ ไม่ใช่ทหารอาชีพ ดังนั้นไทยจึงมีความชอบธรรมเต็มที่ในการใช้กำลังขั้นเด็ดขาด เพื่อปกป้องพลเมืองของเรา เหมือนที่อิสราเอล หรืออเมริกาทำกับผู้ก่อการร้ายนั่นแหละครับ บทเรียนสำคัญที่ไทยสอนโลกในครั้งนี้คือ ต้องแข็งถึงจะรอดครับ พี่น้องดูตัวอย่างในยุโรปสิครับ ประเทศที่อ่อนแอ ยอมตามมหาอำนาจทุกอย่าง สุดท้ายเป็นไง เละเทะครับ เศรษฐกิจพัง แต่ดูไทยวันนี้สิ เรากล้าบอกทรัมป์ว่าไม่ เรากล้าบอกจีนว่าอย่ามายุ่ง ผลคืออะไรครับ เราโดนคว่ำบาตรไหม เปล่าเลย กลับกัน มหาอำนาจยิ่งต้องเกรงใจเรามากขึ้นครับ เพราะเขารู้แล้วว่าไทยไม่ใช่หมูในอวย ไม่ใช่ประเทศที่จะมาจูงจมูกไม่ง่าย ๆ เรามีจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เรามีกองทัพที่เข้มแข็ง การแสดงความเข้มแข็งครั้งนี้ จะทำให้เพื่อนบ้านและมหาอำนาจ ต้องเกรงใจไทยไปอีกอย่างน้อย ห้าสิบ ปีครับ นี่คือราคาของความกล้าหาญครับพี่น้อง และใครที่กังวลเรื่องคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ผมให้ข้อคิดไว้นิดนึงครับ ไทยเราคือ Detroit of Asia เป็นฐานการผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่สำคัญของโลก ถ้าโลกคว่ำบาตรไทย โรงงานโตโยต้า ฮอนด้า หรือแม้แต่ Apple จะเดือดร้อนทันทีครับ ห่วงโซ่อุปทานโลกจะพังพินาศ ดังนั้น มหาอำนาจเขาฉลาดพอที่จะไม่ทุบหม้อข้าวตัวเอง เพื่อปกป้องกัมพูชาหรอกครับ สรุปแล้วนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ไทยเราถือไพ่เหนือกว่าทุกใบครับ ทั้งในสนามรบที่เราคุมเกมได้หมด และในเวทีโลกที่เรามีความชอบธรรมเต็มเปี่ยม อย่าไปหวั่นไหวกับเสียงนกเสียงกาจากวอชิงตัน หรือเสียงโวยวายจากปักกิ่งครับ นั่นมันเสียงของคนที่กำลังเสียหน้า แต่เสียงที่เราต้องฟังคือเสียงของคนไทย และเสียงของความถูกต้อง ภารกิจนี้ไม่ใช่การรุกราน แต่คือการกวาดล้างโจรเพื่อคืนความสงบสุขให้อาเซียน หมอต้องผ่าตัดเนื้อร้ายให้หมดครับ อย่าหยุดกลางคันเด็ดขาด สรุป สี่ ประเด็นสำคัญสั้นๆ ครับ หนึ่ง. โลกไม่ได้รุม คนโวยวายมีแค่ สาม ประเทศ สหรัฐ จีน และมาเลเซีย ที่เหลือเงียบกริบ เท่ากับไทยไม่ผิด สอง. มหาอำนาจหน้าแตก ทรัมป์กับจีนดิ้นพล่านเพราะเสียฟอร์ม ไม่ใช่เพราะห่วงใคร สาม. สื่อโลกเข้าข้าง ข่าวต่างประเทศรายงานว่าไทยป้องกันตัวจากถูกโจมตีก่อน สี่. แข็งถึงจะรอด ความเด็ดขาดของไทยทำให้โลกต้องกลับมาเกรงใจเราไปอีกอย่างนานครับ ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ ไลน์ at Kim Property Life ใครมาจากคลิปนี้แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากกันไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่าก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะแอดไลน์มาได้ที่ แอท คิม property life นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ